มาเบิ่งมันครับ เบิ่งมัน เบิ่งมัน เบิ่งข้าว อยู่เทิงโคกพี้ครับ เบิ่งไฮ่มัน เบิ่งไฮ่มันไฮ่ข้าว ข้าวนาโคกครับ ทางตะการ ทางตะการอยู่บ้านท่าหลวงพี้ครับ เบิ่งไฮ่ข้าวไฮ่มันครับ มันกำลังงาม เบิ่งไฮ่ข้าวไฮ่มัน ข้าวกำลังงาม กำลังมาน กำลังมานครับ แต่มันใหญ่ๆ สอดก็มี กข 6 ว่าแม่นบ่เฮ้ย กข 6 กันนั่นนี่เนาะ โอ้ มันสิสอดเบิดแล้วตัวนี่ ครับ ไฮ่มัน ไฮ่มัน ไฮ่ข้าว ข้าวนาโคกครับ โอ้ย ทางนี้คือบ่งามแท้ แปนเติดได้ทางนี้ เบิ่งไฮ่ข้าวไฮ่มันครับ แถวตะการ ทั้งโคกตะการครับ ข้าวก็งามงามครับ ทั้งโคก ไฮ่มันครับ ไฮ่มัน มันก็งามอยู่ครับ